ตอนนี้เรานำท่านผู้ชมมาชม ต้นจามจุรียักษ์นะครับ มาดูความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ นะครับที่หลังสรรค์ให้ ต้นจามจุรีต้นนี้นะครับเป็นสามารถเป็นแหล่ง ท่องเที่ยวดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามา ชมความมหัศจรรย์ของกิ่งก้านสาขาของเขานะครับโอ้โห นะครับนี่คือ จามจุรียักษ์ครับ งดงามนะครับเป็นไปโดยธรรมชาติของเขานะครับอลังการมาก นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ นี่คือจามจุรีครับยักษ์ครับ เราเคยเห็นแต่รูปภาพนิ่งที่ นักท่องเที่ยวถ่ายมานะครับ ตอนนี้ เรานำภาพคลิป มาให้ท่านผู้ชม ได้เห็นความงดงาม ของ ธรรมชาติ งดงามมากครับ
กิ่งนั้นนะเขาขึ้นขึ้นได้มันจะไม่
ไปเดินเดินขึ้นไปขึ้นกิ่งนั้นเลยโอ้โห ดู นะครับ นี่คือกิ่งกิ่งไม้ยักษ์
อัศจรรย์
งดงามมากครับ
เขาก็มันหายทักษะ
ความมหัศจรรย์ของ ต้นชำสา สำสาบ้านเราจามจุรีนะเป็นทางการ งดงามมากครับ นี่เราต้องรอด อืม โอ้ ใหญ่มากครับ เราดูรอบๆดูก่อนแล้วเราค่อยไปโฟกัส จุดสำคัญสำคัญ โอ้โหนะครับนี่ งดงามมาก มาดูกิ่งนี้ครับเขา ยื่นลงมา รับน้ำหนักไม่ไหวนะฮะนี่ รับน้ำหนักไม่ไหวเขาก็ลงมา กับพื้น เลื้อยลงมา เลื้อยลงมากับพื้นยังกับ เถาวัลย์เลยครับนู่น เขาเลื้อยลงมา สวยงามมากครับ ยาวไปเลยครับโน่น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  ความมหัศจรรย์ สวยงามมากครับ ดูคนเลยฮะตัวเล็กมาก จะเห็นได้ว่า ต้นจามจุรีนั้น ยักษ์สมชื่อนะครับ เราจะถ่ายแบบสามร้อยหกสิบองศาให้ท่านผู้ชมดู ครับ เราจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดู เป็นไงครับ เห็นความอลังการของ จามจุรียักษ์ไหม แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยครับ สวยงามมากครับ นี่คือความอลังการของธรรมชาติ สวยงามมากครับ อลังการ ดูกิ่งก้านเขาครับยาวมากนะครับ อ่ายาวถึงขนาดต้องทำ อ่า เหล็กมา พยุงเขาไว้นะครับ แล้วก็ใหญ่มาก ใหญ่ ยาว แล้วมาลำต้นตัวแม่นี้นะครับนู่น สุดยอดมาก ข้างบนข้างบนดูครับแผ่ กิ่งก้านสาขาออกมานะครับ เป็นลมโพลมไทรเลยแหละ ดูแต่ละกิ่งครับ ดูแต่ละกิ่งของเขาครับ โอ้โห อลังการจริงๆครับ
ไปเร็ว
งดงามอลังการนี่คือ ต้นจามจุรียักษ์ครับ